สวัสดีครับเพื่อนๆ มิจะมาแนะนำท่า ฝึกยืนนะครับ เพื่อให้ยืนมั่นคงยิ่งขึ้นครับโดยการที่ใช้ผนังครับ นี้นักกายภาพเขาแนะนำมาครับ แล้วก็ช่วยให้เรามันลดเกร็งได้ด้วยนะครับ ลดการเกร็งกับข้างแรงเนี่ยที่มันจิกอยู่ไหมเราฝึกทำเงี้ยเราจะช่วยได้ครับ ก็เราหาผนังครับแล้วก็ หาผนังดัน ก็เดี๋ยวยกข้างที่ดีครับ ใช้ข้างแรงเนี่ยค้ำยืนแล้วก็ การที่ยืนนั้นต้องมีการงอเข่านิดนึงนะครับ เช่นนะเรานะ1 2 3เนี่ยยืนแล้วก็งอเข่านิดนึงครับ เนี่ยยืนสัก5วิก็ได้นะครับ ก็ทำไปเช่นเราก็กล่าวว่า5วิ1ครั้ง1 2 3เนี่ย1 2 3 4 5ครับ ถ้าเราเริ่มแข็งแรงมันก็จะยืนได้นานขึ้นครับ หลักสำคัญนะครับคือการยืนเนี่ยต้องมีการงอเข่าเล็กน้อยนะครับ ว่ามันจะถ่ายหนักที่ ช่วงข้อด้วย ทำให้เรานั้นต้องมีการเกร็งเข่าด้วยนะครับ ถ้าเราแบบยืนแบบไม่เกร็งเข่าเนี่ยมันจะยืนเหมือนขาเราจะตรงเหมือนท่อนไม้นะครับ ซึ่งไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ เราต้องยืนก็เกร็งเข่านิดนึงเช่นเรายืนนะครับ ยืนปุ๊บงอเข่าเล็กน้อย เนี่ยเรายืนเลยครับ ลองดูนะครับเพื่อนถ้าเพิ่งทำก็เริ่มที่5วินาทีก่อน5วิพอ นับ1 5ครับถ้าเริ่มแข็งแรงขึ้นก็ใช้เวลานานขึ้นได้ครับ ท่านี้ช่วยได้มากครับเรื่องการยืนครับเราดีนะ นี่ท่านี้ครับ เนาะครับ ลองทำดูนะครับก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับสวัสดีครับผม